สวัสดีครับ พบกับช่องปลาทองเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากตอนที่ เจ็ดสิบสาม ครับ เพื่อไม่การไม่เสียเวลาไปติดตามรับชมกันก่อนเลยครับ ย้อนกลับมาสองวันก่อนที่ทันจิโร่และพวกจะเข้ามาสืบ วาราบิฮิเมะหรือว่าดาคิ ได้คุยกับป้าเจ้าของร้านเรื่องที่มีคนเจ็บ มีคนล้างมือแถมยังมีคนฆ่าตัวตายอีก ป้าเจ้าของร้านพูดขึ้นว่า เพราะเธอเป็นคนไปกลั่นแกล้งใช่ไหม แบบนี้มันมากเกินไปแล้ว ฉันพยายามปิดหูปิดตามาตลอด ตอนนี้ฉันปกป้องเธอไม่ไหวแล้วนะ วาราบิฮิเมะหรือว่าดาคิก็พูดขึ้นว่า คิดว่าใครกันทำให้มีเงินจนร้านใหญ่โตขนาดนี้ได้นะป้า เจ้าของร้านเนี่ยพูดขึ้นมาอีกครับว่าสมัยก่อนตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันเคยได้ยินคุณยายเล่าว่า มีเรื่องของโออิรันคนหนึ่งเป็นคนที่สวยมาก แต่นิสัยก็ร้ายกาจมากเช่นกัน เธอชอบตั้งชื่อต้นด้วยคำว่าฮิเมะที่แปลว่าเจ้าหญิง เวลาที่เธอไม่พอใจใคร เธอจะเอียงหัวเหลือบตามองบน จ้องเขม็งกลับ เป็นสิ่งที่เธอทำจนเป็นนิสัย ซึ่งก็เหมือนกับดาคิตอนนี้เลยครับ เธอเป็นใครกันแน่น่ะ หรือว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ วาราบิฮิเมะหรือว่าดาคิ ได้เข้าไปทำร้ายป้าทันทีครับ และพูดว่า แกนี่ช่างโง่เง่ากว่าที่คิดไว้ซะอีก การปิดหูปิดตาแกล้งโง่ต่อไป เป็นการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดแท้ๆ หลังจากที่ดาคิสังหารป้าเจ้าของร้านไปแล้วครับ ก็ได้กลับมาที่ห้องและพบกับมุซันที่นั่งรออยู่ มุซันพูดกับดาคิ เหมือนจะกินคนไปมากเลยนะ และมีพลังเพิ่มมากกว่าแต่ก่อนซะอีก แต่ว่าอย่าประมาทไปล่ะ ตอนที่เราคิดว่าทุกอย่างจะง่าย มักจะก้าวพลาดได้ง่ายๆ ข้าคาดหวังในตัวเจ้ามาก เจ้าช่างสวยงามและแข็งแกร่ง สามารถจัดการเสาหลักได้ถึงเจ็ดคน ต่อจากนี้จงแข็งแกร่งขึ้นและโหดเหี้ยมให้มากขึ้น ตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับ เซนอิสึเข้าไปปกป้องเด็กผู้หญิงไม่ให้ถูกทำร้าย จึงถูกดาคิตบกระเด็นทะลุห้องไปเลยครับ และดาคิก็รู้ได้ทันทีครับ ว่าเซนอิสึเป็นกลุ่มพิฆาตอสูร แต่คงไม่มีความสามารถเท่าเสาหลัก กลับมาที่ฝั่งของอิโนสุเกะ ทันจิโร่ และอุซุยครับ ได้มานัดเจอกันที่จุดนัดพบ และอิโนสุเกะก็ได้บอกว่าที่ร้านของข้าน่ะมีอสูรอยู่ด้วย ส่วนอุซุยก็บอกว่าเซนอิสึยังไม่มาเลย อุซุยได้กล่าวอีกว่าดูเหมือนว่าข้าจะทำผิดต่อพวกแกซะแล้ว เพื่อช่วยเมียของข้า ข้าได้ตัดสินใจอะไรผิดพลาดหลายอย่าง ตอนนี้เซนิสึหายสับสูญไม่สามารถติดต่อได้ ถ้าอสูรที่อยู่ที่นี่เป็นข้างขึ้นแล้วก็จะรับมือไม่ไหว ให้พวกทันจิโร่รีบออกไปจากที่นี่ซะ ทันจิโร่ก็ได้พูดขึ้นมาทันทีครับ ไม่ครับคุณอูซุย อูซุยก็ได้ตอบกลับทันทีเช่นกัน ไม่ต้องอับอายไป คนที่มีชีวิตรอดคือผู้ชนะ จงคว้าโอกาสไว้ซะ แต่พวกทันจิโร่และอิโนสึเกะก็ไม่ยอมไปครับ และได้วางแผนกันสองคนว่าคืนนี้จะไปสำรวจที่ร้าน ตัดกลับมาที่ทันจิโร่ครับ ได้เข้ามาหาโออินัตสึในร้านที่ทันจิโร่เข้าไปทำงาน และได้มอบเงินจำนวนหนึ่งเพื่อไปไถ่ตัว และขอให้ออกจากเมืองนี้ไปซะ ส่วนโออินัตสึครับ ก็รู้อยู่แล้วครับว่าทันจิโร่เป็นผู้ชาย และยังบอกอีกว่าฉันจะไปจากเมืองนี้วันนี้แล้ว มีคนอยากได้ฉันไปเป็นภรรยาน่ะ แต่ก็สังหรณ์ใจไม่ดีเลย ทั้งสองพูดคุยกันอยู่สักพักครับ ก่อนที่ทันจิโร่จะขอตัวลากลับออกไป หลังจากที่ทันจิโร่กลับออกไป โออินัตสึได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจึงคิดว่าทันจิโร่กลับมา แต่ปรากฏว่าเป็นดาคิครับ ดาคิได้พูดขึ้นว่าพรุ่งนี้เธอจะไม่อยู่แล้วนี่นา ส่วนทันจิโร่ที่กลับออกไปแล้วก็สังหรณ์ใจไม่ดี และได้กลิ่นอสูรอยู่ใกล้ๆนี้ด้วย ตัดกลับมาที่ฝั่งของอิโนสุเกะครับ ซึ่งอิโนสุเกะตอนนี้รอจนใจร้อนมากครับได้พูดขึ้นว่าไม่รอแล้วโว้ย และนี่เป็นนินจาหนูร่ำของอูซุยครับ ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีจนทำให้มีสติปัญญาดีเลิศและมีพละกำลังมาก ได้เอาดาบและชุดมาให้อิโนสุเกะ ตัดกลับมาที่ฝั่งของอูซุยครับ ได้เข้าไปสืบในร้านที่เซนอิสึทำงาน และได้สืบทราบว่า มีวาราบิฮิเมะหรือว่าดาคิ อยู่ในห้องทางทิศเหนือที่ไม่โดนแสงอาทิตย์ ตัดกลับมาที่ทันจิโร่ที่สังหรณ์ใจจึงได้ย้อนกลับมาห้องของโออินัตสึและได้พบกับอสูรดาคิเข้า ดาคิก็ได้พูดขึ้นมาว่ามาแล้วสินะ มากันกี่คน อีกคนหนึ่งคงเป็นเจ้าหูเหลืองอัปลักษณ์นั่นสิ และเสาหลักมาด้วยหรือเปล่า อย่างแกคงไม่ใช่เสาหลักสินะ ข้าต้องการคนที่เป็นเสาหลักเท่านั้น สิ่งที่ทันจิโร่มองเห็นก็คือ ร่างกายของโออินัตสึกำลังถูกดูดกลืนเข้าไปในผ้าโอบิ และทันใดนั้นทันจิโร่ก็ได้ถูกโจมตี จนกระเด็นทะลุข้ามไปตึกอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ ทันจิโร่มองเห็นโออินัตสึถูกดูดกลืนเข้าไปในผ้า จึงได้ทราบได้ทันทีว่านี่เป็นเหตุผลที่ทำไมถึงหาคนที่หายไปไม่เจอ เพียงแค่มีช่องเล็กๆ แค่พอให้ผ้าผืนหนึ่งลอดออกไปได้ ก็สามารถจับคนออกไปได้อย่างง่ายดาย ดาคิเห็นทันจิโร่ลุกขึ้นจึงได้พูดขึ้นว่ายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ ฝีมือไม่เลวนี่ ตาสวยนี่ ข้าจะควักลูกตาแกออกมากิน ฝ่ายทันจิโร่ที่ถูกโจมตีนั้นกำลังคิดว่าตอนนี้กล่องยังไม่ได้รับความเสียหาย แต่ถ้าถูกโจมตีแบบนี้อีกก็กล่องต้องพังแน่ๆ จึงได้วางกล่องลงและบอกกับเนซึโกะว่า อย่าออกมาจากกล่องนะ ยกเว้นตอนที่ชีวิตตัวเองกำลังอยู่ในอันตราย และทันจิโร่ก็ใช้ปานวารีกระบวนท่าที่สี่โจมตีใส่ ดาคิ ดาคิถึงกับเอ่ยปากออกไปว่า ตัดได้ไม่เลวนี่ ตัดเฉพาะตรงที่ขังโออินาสึเอาไว้ สมดุลกลางอากาศไม่เลวนี่เจ้าหมอนี่ ตัดกลับมาที่อุซุยครับ ได้ตามรอยอสูรมาจนถึงย่านนางลม ระดับต่ำสุด ซึ่งเป็นที่สำหรับนางลมที่ป่วยหรือไม่มีแขกมาติดพันครับ จนได้พบกับฮินาเซรุเมียของอุซุยนั่นเองครับ ย้อนหลังสักนิดหนึ่งครับ เมียของอุซุยเทนเงน ถึงจะรู้ตัวว่าวาราบิเป็นอสูร แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็สังเกตเห็นความไม่ชอบมาพากลเหมือนกัน จึงได้โจรจับตามองจนทำอะไรไม่ได้ เธอก็เลยดื่มพิษเพื่อแกล้งป่วย เพื่อที่จะได้ออกมาจากเคียวโงคุครับ และในตอนที่ออกมานั้น ดาคิก็ได้มอบผ้าโอบิให้เธอเพื่อจับตามอง หรือไม่ก็สังหารในกรณีที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะได้ปิดปาก ฮินาชิรุได้ทันที อูซุยจึงได้ให้ยาถอดพิษกับภรรยาของตน และบอกให้รีบออกไปจากที่นี่ทันทีครับ และอูซุยก็ได้ตามเสียงของอสูรจนมาถึงที่ที่หนึ่ง และได้พบกับพื้นที่ที่ข้างล่างเป็นโพรงกว้างครับ แต่มีทางเข้าเป็นเพียงแค่รูเล็กๆ เพียงแค่พอเด็กทารกลอดเข้าไปได้เท่านั้น จึงได้ใช้ ปานเสียงกระบวนท่าที่หนึ่งกัมปนาท ระเบิดเจาะรูลงไปครับ ก็คืออูซุยเทนเย็นใช้ดาบสองมือครับ ดาบนั้นใหญ่และมีพลังก่อให้เกิดการระเบิด ไม่มีคนที่เคยโดนโจมตีแล้วเอาชีวิตรอดไปได้ จึงไม่มีใครรู้โครงสร้างของมันครับ แต่กลับมาที่ฝั่งของทันจิโร่ครับ ซึ่งตอนนี้ทันจิโร่กำลังต่อสู้กับดาคิ ดาคิได้พูดขึ้นว่า เมื่อกี้ปะมือกันแป๊บเดียว ดาบของแกก็บินไปแล้ว คนที่ตีดาบนั้นคงเป็นช่างชั้นเลวแน่ๆ ทันจิโร่ตอบกลับทันที คนที่ตีดาบนี้เป็นช่างฝีมือเยี่ยม แต่ฝีมือของตัวทันจิโร่เองต่างหาก ที่ไม่ได้เรื่อง ทันจิโร่ก็รู้ได้ครับว่า ตัวเขานั้นไม่เหมาะกับปานวาลี แต่เหมาะกับอิโนะคามิคางูเระมากกว่า แต่ก็ไม่สามารถใช้ปานที่แข็งแกร่งนั้นต่อเนื่องได้ ทันจิโร่จึงใช้อิโนะคามิคางูเระสุริยันสาดแสงเข้าโจมตีดาคิ จนสามารถตัดผ้าของดาคิได้ ดาคิก็รับรู้ได้ถึงวิธีดาบที่เปลี่ยนไป และเฉียบคมกว่าเมื่อสักครู่นี้ซะอีก และทันจิโร่ก็โจมตีต่อด้วยระบำเพลิง แต่ว่าดาคิก็หลบได้ครับ ทันจิโร่จึงโจมตีต่อด้วยตีสุริยะ จนได้สามารถเข้าประชิดตัวของดาคิได้ และระหว่างนั้นทันจิโร่ก็ได้เห็นเส้นด้ายแห่งช่องว่าง จึงได้โจมตีดาคิต่อ และกำลังที่จะตัดคอดาคิได้ ดาคิก็บอกชักช้าเสียจริง หรือเริ่มง่วงแล้วน่ะ และทันใดนั้นเส้นด้ายแห่งช่องว่างก็ได้ขาดลงครับ กลับเป็นฝ่ายของทันจิโร่ที่ถูกผ้าโอบิของดาคิโจมตีจนกระเด็นไปไกล ในระหว่างที่ทันจิโร่ถูกโจมตีมานั้น ก็กำลังใช้ปราณฟื้นฟูร่างกายตนเองอยู่ครับ เนื่องจากผลกระทบของการใช้อิโนะคามิคางุระต่อเนื่อง จึงทำให้เกิดความเหนื่อยล้าสะสม ทำให้กล้ามเนื้อเป็นตะคริว และดาคิก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีทันจิโร่ ส่วนทันจิโร่ก็หลบได้อย่างฉิวเฉียด ทันจิโร่ก็ได้รับรู้ได้ครับ ว่าผ้าโอบิของดาคิมีความแข็งแกร่ง เหมือนใบมีด ต่อให้เห็นเส้นด้ายแห่งช่องว่างก็ไม่สามารถโจมตีได้ทันที เพราะว่าการโจมตีของเขานั้นช้าเกินไปครับ ดาคิได้คิดว่า อึดดีนี่ น่าสนุกจัง ฝ่ายทันจิโร่ก็ใช้วิธีเร่งอุณหภูมิร่างกาย เพื่อที่จะใช้อิโนะคามิคางุระอย่างต่อเนื่องครับ และทั้งคู่ก็ได้กลับเข้าสู่การต่อสู้อีกครั้ง ตัดกลับมาที่ฝั่งของอิโนสึเกะครับ อิโนสึเกะก็ได้พบกับรูเล็กๆที่เป็นทางเข้าของรังอสูร แต่ก็ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ครับ เข้าได้เพียงแค่ส่วนหัวเท่านั้น อิโนสึเกะจึงใช้วิธีถอดข้อต่อทั่วร่างเพื่อผ่านเข้าไปในรูนั้นครับ ตอนนี้อิโนสึเกะได้เข้ามาถึงใจกลางของรังอสูร ได้พบกับผ้าโอบิจำนวนมาก เขาคิดว่า อะไรกัน ผ้าโอบิลายมนุษย์งั้นเหรอ แต่ก็ได้รู้สึกถึงมนุษย์ที่อยู่ในผ้านั้นยังมีชีวิตอยู่นี่ จนได้มาพบกับเซนิสึที่อยู่ในผ้าโอบิครับ และปีศาจผ้าโอบิของดาคิก็ได้โผล่ออกมา เพราะว่าโสโครก โสโครกที่สุด เหม็นเจ้าพวกมดปลวก บุคคลภายนอกจะเข้ามาอยู่ในคลังเสบียงไม่ได้นะครับ อิโนสเกะถึงกับตกใจครับ อะไรกันเนี่ย ปีศาจไส้เดือน น่าขยะแขยงที่สุด เอาละครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ จบตอนที่ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบแปด กันแล้วนะครับ และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามต่อได้ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ถ้าสนใจจะดูคลิปต่อไปก็สามารถคลิกที่หน้าต่างด้านบนได้เลยครับ สวัสดีครับ